สาธุ ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย ด้วยเสียงกล่าว ขอถวายความเคารพ แด่ท่านพระมหาไพโรจน์ธรรมรังสี รักษาการเจ้าวาดวัดหนองไม้และพระภิกษุสงฆ์ ทุกรูป ขอเจริญธรรมญาติธรรมญาติสนิทมิตรสหายทุกท่าน ทุกคน ทั้งที่ได้รับชมอยู่ ในเฟซก็ดีทั้งที่ได้ สดับรับฟังจากเครื่องขยายนี้ก็ดีทุกคนทุกท่าน สำหรับวันนี้พระภิกษุสงฆ์วัดหนองไม้ นำโดยท่านพระมหาไพโรจน์ธรรมรังสี ได้นำ พระภิกษุ ผู้ที่อยู่ใน อารามแห่งนี้ สวดมนต์ทำวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ มอบหมาย ให้พระอาจารย์ได้แสดงพระธรรมเทศนา ให้กับพระภิกษุสงฆ์และ ท่านพุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่านได้สดับรับฟัง เพื่อให้เกิดสติปัญญาและเป็นแนวทางในการนำเอาไปปฏิบัติเพื่อการดับทุกข์ ให้กับทุกคนทุกท่าน สำหรับวันนี้ เป็นวันวาเลนไทน์ ที่เขาแปลว่าเป็นวันแห่งความรัก ดังนั้นเมื่อเช้าพระอาจารย์ก็ได้แสดงพระธรรมเทศนาใน หัวข้อที่ว่าด้วยเรื่องธรรมะของวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักไปแล้วเป็นตอนที่หนึ่งสำหรับเย็นวันนี้พระอาจารย์ก็จะแสดงพระธรรมเทศนา วันแห่งความรัก ที่ว่าด้วยเรื่องของความรักเป็นตอนที่สอง นะ เป็นลำดับสืบต่อไป จะขอ ย้อนรอยถอยหลังในบทความเมื่อเช้า ที่ ว่าด้วยเรื่องของความรัก ความรัก แปลเป็น หลักใหญ่ๆนะมีอยู่สองลักษณะด้วยกันก็คือ หนึ่ง ความรัก ที่เจือไปด้วยราคะ นะตัณหา นะประเภทความรักของชายหนุ่มหญิงสาวสามีภรรยา อันนี้เป็นต้น สองก็คือ ความรักที่ไม่เจือด้วย ราคะและตัณหา เช่นความรักที่พ่อแม่มีต่อบุตรธิดา ความรักที่พระพุทธเจ้า มีต่อ มวลมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ความรักที่พระอรหันต์ มีต่อเพื่อนมนุษย์ และสัตว์ทั้งหลายเช่นกัน อันนี้เป็นความรักที่ไม่เจือด้วย ราคะ หรือว่าตัณหา ดังนั้น สำหรับวันนี้ใน เย็นวันนี้พระอาจารย์ก็จะได้นำเอาพุทธโอวาท ของพระพุทธเจ้าที่ได้ทรงแสดงเอาไว้ก่อนที่พระพุทธองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน นะเป็นเวลา สองพันหกร้อย กว่าปีแล้ว นะ ก่อนอื่นก็ขอ กราบนมัสการ นะพระอาจารย์จิตตภาวัน วิทยาลัยนะที่ให้เกียรติรับชมรับฟังในการบรรยายธรรมของกับผม นะท่าน ทิตตภโรภิกขุ จตุพันธ์ นมัสการพระอาจารย์ด้วยความเคารพอย่างยิ่งนะก่อนที่เครื่องมันจะรันผ่านไปและไม่ได้ทักทายกัน นะไม่ได้ถวายความเคารพกันเดี๋ยวจะเป็นการเสียมารยาท นะ ท่านให้เกียรติรับชมเราเราก็ให้เกียรติแสดงความเคารพต่อท่าน นะ พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดง หลักธรรมเอาไว้ ดังต่อไปนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ลาภและยศนั้นเป็นเหยื่อของโลก ที่น้อยคนนักจะสละและวางได้ จึงแย่งลาภแย่งยศกันอยู่เสมอ เหมือนปลาที่แย่งเหยื่อกันกิน แต่หารู้ไม่ว่าเหยื่อนั้นมีเบ็ดเกี่ยวอยู่ด้วย หรือ เหมือนไก่ที่แย่งไส้เดือนกันจิกตีกัน ทำลายกันจนพินาศกันไปทั้งสองฝ่าย น่าสังเวชสลดใจยิ่งนัก น่าสังเวชสลดจิตยิ่งนัก ถ้ามนุษย์ในโลกนี้ลดความโลภลง มีการเผื่อแผ่เจือจานอบอ้อมอารี ถ้าเขาลดโทสะลง มีความเห็นอกเห็นใจกัน มีความเมตตาต่อกัน และลดโมหะลง ไม่หลงงมงายใช้เหตุใช้ผลในการตัดสินปัญหา และดำเนินชีวิต โลกนี้จะยากน่าอยู่อีกมาก แต่ช่างเขาเถิด หน้าที่โดยตรงและเร่งด่วนของเธอคือ ลดความโลภความโกรธ และความหลงของเธอเองให้น้อยลง แล้วจะประสบความสุขเยือกเย็นขึ้นมาก เหมือนคนลดไข้ที่ได้มากเท่าไร ความสบายกายก็จะมีมากขึ้นเท่านั้น นี่คือพุทธโอวาทขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงมีพระมหาเมตตาธิคุณ พระมหากรุณาธิคุณ แก่ มนุษย์มนุษย์ทั้งหลาย ถึงแม้ว่าพระพุทธองค์ใกล้จะเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว พระพุทธองค์ยังทรงสั่งสอนและตักเตือน ให้ มวลมนุษย์ทั้งหลาย เกิดความรู้ สัจธรรม คือการที่เรา ควรที่จะมีเมตตา ต่อกัน จากพุทธโอวาทนี้ พระอาจารย์จึง ย้อนรอยถอยหลัง ไปถึง หลักธรรมที่ได้แสดงไว้ณเบื้องต้นสองข้อใหญ่ๆก็คือ ความรัก ที่เจือด้วยราคะ หนึ่ง ความรักที่ ไม่เจือด้วยราคะ หนึ่ง นะดังนั้น ก็จะเอาหลัก พุทธโอวาทของพระพุทธเจ้านั้นมาเทียบกัน แล้วอธิบายให้เกิดความสอดคล้องกันดังต่อไปนี้ ความรักที่เจือด้วยราคะ นั่นก็คือ ความปรารถนาเพื่อที่จะสนองกิเลสตัณหา เรียกว่า ความรักที่มีแต่ความทะยานอยาก อยากได้ นะในเพศตรงข้ามก็ดี อยากได้ สามีภรรยาก็ดี อยากได้ บุตรธิดาของผู้อื่นก็ดี อันนี้ เป็นความรักที่ เป็นไปเพื่อจะสนองตัณหา เรียกว่า อยากมีสามีอยากมีภรรยา อยากมีคู่ครอง อยากเสพกามนั่นเอง ดังนั้นความรักชนิดนี้เนี่ย เมื่อมันก่อตัวขึ้นแล้ว เราก็ต้องมีครอบครัว เมื่อมีครอบครัวเนี่ย มันก็เกิดภาระ นะ ราคะตัณหานำมาซึ่งภาระ เมื่อมันมีภาระอะไรเราที่ตามมา อะไรเล่าที่ตามมา นั่นก็คือ ความทะยานอยากอีกเช่นเคย คือ อยากที่จะได้ลาภ อยากที่จะได้ เงินทอง ลาภยศ ตำแหน่งบริวาร ต่างๆนะ เมื่ออยากได้ ก็ต้องแย่งกันแล้วตอนนี้นะ แย่งกัน แย่งกันทำมาหากิน นะแย่งที่ทำมาหากิน แย่งกันใช้รถใช้ถนน แย่งกันใช้ทรัพยากรธรรมชาติ แย่งกัน ที่จะให้ได้มาซึ่งลาภยศตำแหน่ง แย่งมาเพื่ออะไร ก็แย่งมาเพื่อที่จะ เอามา ให้กับ ครอบครัวที่เกิดขึ้น ให้กับ เมียให้กับลูกให้กับหลานให้กับบริวาร ที่เกิดขึ้น นะ แย่งกัน เมื่อไม่ได้มา ได้โดยชอบก็ต้องได้มาโดยผิดศีลธรรม นะเรียกว่า ไม่ได้ด้วยกล ก็ต้องเอาด้วยมนต์ ไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องเอาด้วยคาถา นะสมัยนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะ มันไม่ได้ มาด้วยมนต์ นะมันก็ต้องได้มาด้วยปืนกล นะ ถ้าไม่ได้มาด้วยปืนกล มันก็ต้องมาด้วย วิธีการฉ้อฉล ต่างๆนะ มันวัฒนาการไปต่างๆนานาดังที่เราเห็นกัน ในปัจจุบัน มันแย่งอำนาจชิงอำนาจไป เพื่อที่จะได้อำนาจมา ปกครองพวกพ้องและใช้อำนาจ ไปร่างกฎหมายกดขี่ประชาชนเพื่อให้ได้ภาษีประชาชนเอาไปใช้ในกลุ่มของพวกพ้องจนประชาชนนะเดือดร้อน ประเทศชาติ เป็นหนี้มากมาย จะล้ม ล้มละลายล่มสลาย ก็อาจเป็นได้นี่คือสิ่งที่เกิดจาก ตัณหา นะดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงแสดงเอาไว้ว่า น้อยนักน้อยคนนักที่จะสละได้ ก็ใช่เพราะว่ามันแย่งกันเหลือเกินนะคนด่าทั้งประเทศ ก็ไม่สละ นะ ก็หากุศโลบายวิธีเพื่อที่จะยื้อ ที่จะแย่ง ยื้ออำนาจเอาไว้ คนอื่นชิบหายช่างมัน แต่ตัวเองและพวกพ้องจะต้องดำรงอยู่ นะ เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือเป็นความจริงที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ นะพระพุทธเจ้าเปรียบเสมือนว่าเหมือนปลาที่แย่งเหยื่อกันกินนั่นแหละ นะนะคนที่แย่งลาภแย่งยศกันเนี่ยเหมือนปลาที่แย่งเหยื่อกันกิน แต่หารู้ไม่ว่าเหยื่อนั้นนะมีเบ็ดติดอยู่ด้วย นะเมื่อกินเข้าไปแล้ว ก็เกิดบาปกรรมที่จะตามมานำพาไปสู่การตกนรกอเวจีพอลงจากตำแหน่งอำนาจแล้วก็ไปติดคุกติดตารางนำไปสู่ความหายนะต่างๆนานา นะนำไปสู่การ สาปแช่งของผู้อื่นนะ หรือเหมือนไก่ ที่แย่งไส้เดือนกันกินทำลายล้างกันจนพินาศไปทั้งสองฝ่าย น่าสังเวชสลดจิตยิ่งนัก ใกล้แล้วนะประเทศไทยเนี่ยใกล้แล้วนะใกล้จะถึงจุดอวสานแล้วมันผ่านกาลเวลามา หลายครั้งตั้งแต่พระอาจารย์เกิดมานะการปฏิวัติรัฐประหารการแย่งชิงอำนาจการฉีกรัฐธรรมนูญมานะการที่ ชุมนุมกัน นะจนทำให้พินาศชิบหายไปหลายครั้งแล้ว นะ ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยามา ก็ นะพินาศไปตั้งหลายครั้งนะอยู่ๆมาคนไทยก็สู้รบฆ่าฟันกันเองแบ่งเป็นเสื้อเหลืองเสื้อแดง นะประเทศชาติก็ ตกไปสู่ภาวะวิกฤต นะมาปัจจุบันนี้ นะก็เกิดการชุมนุมใหญ่ หลายครั้งก็ยังไม่รู้ว่าจะไปจบการที่ จุดไหน หรือจะเป็นดังที่พระพุทธเจ้าทรง แสดงเอาไว้ว่า จะ ทำให้ เกิดการพินาศกันไปทั้งสองฝ่าย ทั้ง ประชาชนและรัฐบาลสุดท้ายแล้ว ประเทศชาติ ที่เป็นที่อยู่ของประชาชนและรัฐบาลนั้นก็เกิดความล่มสลายทั้งหมดแม้กระทั่งโลกนี้ก็ตาม ถ้า เกิดสงครามโลก มันจะไม่ใช่สงครามโลกรูปแบบเดิม มันจะเป็นสงครามล้างโลก เพราะวิวัฒนาการที่จะทำลายมนุษย์ให้เกิดความวินาศได้ทั้งหมด มันพัฒนาการไปสู่ จุดสูงสุดได้ในไม่ช้าอย่างที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน นะ อาวุธชีวภาพ นะ คือ โรคภัยโรคพยาบาทไอ้โรคโรคระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ย นะ ก็ยังไม่จบและมันก็พัฒนาสายพันธุ์ไปที่รุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นอีก นะปกติประเทศไทยนะมันคุมได้ แต่มันเป็น สิ่งที่ เป็นโควิดนำเข้า มันก็เลยทำให้ประเทศไทยได้รับผลกระทบรุนแรง ก็เพราะอะไร เพราะความโลภ นะของคนบางคนของคนบางกลุ่ม ที่จะนำมาเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองและพวกพ้อง ดังที่พวกเราได้รู้ได้เห็นกันอยู่ นะ นี่คือ สิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ ดังนั้นพระพุทธเจ้าดังทรงแสดงอีกว่า นะถ้ามนุษย์บนโลกนี้ ลดความโลภลง มีการเผื่อแผ่เจือจานโอบอ้อมอารี ถ้าเขาลดโทสะลงมีความเห็นอกเห็นใจกันมีเมตตาต่อกันและลดโมหะลง ไม่ลุ่มหลง งมงาย ใช้เหตุใช้ผลในการตัดสินปัญหา และดำเนินชีวิตโลกนี้จะอยู่น่าอยู่อีกมาก ข้อนี้ เราก็จะ ไปมองถึง ความรักที่ไม่เจือด้วยตัณหา ความรัก ที่เป็นไปด้วยความเมตตาเอื้ออาทรเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน เพราะว่า ความรักชนิดนี้เนี่ย มันไม่ มันไม่ทำให้เกิดการ แข่งแย่ง เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ความรักชนิดนี้จะเป็นการ แบ่งปันและช่วยเหลือเอื้ออารีเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน นะเพราะฉะนั้น มันจึงเกิดความสงบสุขร่มเย็น นะให้เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ นะถ้า คนบนโลกใบนี้ มีความรักความเมตตาเอื้ออาทรซึ่งกันและกันพระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่าโลกใบนี้จะน่าอยู่อย่างมากเลยทีเดียว นะเป็นโลกที่มีแต่ความสงบร่มเย็นนะปราศจากการเบียดเบียนทุกคนมีศีลห้า ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันมนุษย์ไม่เบียดเบียนมนุษย์มนุษย์ไม่เบียดเบียนสัตว์มนุษย์ไม่เบียดเบียนทรัพยากรธรรมชาติ มันก็จะทำให้โลกใบนี้ น่าอยู่อย่างมากเลยทีเดียวนะจริงไหม แต่ถ้ามันเป็นไปทางตรงกันข้าม มันจะน่าอยู่ไหม ทุกวันนี้มีแต่คอร์รัปชันแข่งแย่งกันทุกหัวระแหง ทุกวงการ นะทุกวันนี้ ฆ่าแกงกันนะทุกหัวระแหง หนักบ้างเบาบ้าง มีข่าวอยู่ตลอด นะ มีแต่คนที่จะ แข่งกันทำความชั่ว ใครทำความดีเป็นแกะดำ ใครทำความชั่วถือว่าเป็นวีรบุรุษ ชนะได้รวยได้ เก่งได้ แต่ ไม่มีศีลธรรมก็ได้ เขาถือว่าเป็นฮีโร่ นะ แต่ถ้าใครทำความดีเด่นกว่ากู มึงก็อย่าอยู่เลย นะ ก็ ถูกสั่งเก็บไปซะ นะ ถูกหิ้วไปซะ ดังนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นแล้วนะ พระอาจารย์ก็โดนมาไม่ใช่น้อย ไอ้เรื่องแบบนี้นะ เพราะ พอเรา ทำความดีไป ทุกเรื่องราว นะ แต่ เขาไม่ได้ทำอย่างเรา เพราะเราไป ออฟไซด์เขา เขาก็ใช้อำนาจกดขี่ข่มเหงรังแกเรา นะ เราก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็ปล่อยให้เขา นะ ดำเนินไปเราก็ย้ายออกไปซะ นะ ก็ผ่านมาหลายที่หลายทาง เขา มีอำนาจตามกฎหมาย แต่เขาไม่คำนึงหรอกว่า ประชาชนในหมู่บ้านเขา จะได้รับธรรมะ แสงสว่างแห่งธรรม เขาไม่คำนึงหรอกว่า เราช่วย ประชาชนในหมู่บ้านเขา ให้พ้นทุกข์ด้วยยารักษาโรค ด้วยสมุนไพร ด้วยอาหาร ด้วยทุนการศึกษา ด้วยการสอนเด็กนักเรียนให้มีความรู้ เขาไม่คำนึง เขาคำนึงว่าถ้ามึงเด่นกว่ากู มึงต้องไป ในโลกใบนี้มันเป็นอย่างนี้ นะ ในสังคมสงฆ์นี่แหละ นะ ไม่ไม่เว้นนะ ไม่เว้น เพราะฉะนั้นแล้ว มาอยู่ที่นี่ พระมหาไพโรจน์ธรรมรังสีท่านเป็นผู้มีอำนาจที่ปกครองสงฆ์ในวัดนี้ ท่านเป็นผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกล ท่านเห็นประโยชน์ต่อชาวบ้านวัดหนองไม้ ท่านก็เลยนะมอบหมายให้พระอาจารย์มา เป็นผู้แสดงธรรม แล้วก็ ช่วยเหลือชาวบ้านในด้านต่างๆ โครงการต่างๆที่ท่านจะให้เกิดขึ้นณที่นี้มีอีกมากมาย เช่นโครงการปฏิบัติธรรม นำผู้คนเข้ามาปฏิบัติธรรม โครงการปลูกป่ากินได้ ช่วยเหลืออาชีพ ช่วยเหลือคนให้พ้นทุกข์ในด้านต่างๆ นะ สำหรับ การบรรยายธรรม ในแต่ละเช้าแต่ละเย็น ในแต่ละวันนี้เป็นการ sample เป็นการนำร่องของโครงการที่จะยิ่งใหญ่ตามมา เพราะ โครงการที่จะตามมาอาจจะเป็นโครงการระดับชาติ นานาชาติ เพราะพระอาจารย์นั้น ได้ศึกษา ในเรื่องของภาษา ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีตำราธรรมะที่เป็นภาษาอังกฤษ สามารถที่จะนำพา ชาวต่างชาติเข้ามาปฏิบัติได้ นะอันนั้นก็เป็นอีกโครงการหนึ่ง นะเจริญพรนะผู้หญิงใฝ่ธรรม นะที่ท่านได้ นะมีจิตใจเป็นกุศล เป็น พิธีกร นะให้กับ วัดต่างๆหลายวัดนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดปัญญานันทาราม ที่ ท่านเป็นพิธีกรประจำอยู่ ขออนุโมทนา แล้วก็นมัสการพระอาจารย์วัดศรีสุทธาวาสจังหวัดลพบุรี พระธีรพงศ์ธีรวัฒน์วังโส นมัสการพระอาจารย์ด้วยความเคารพครับ นะ ดังนั้น พระพุทธเจ้า ตรัสต่อไปว่า นะ ถ้า เราบอกเขาแล้วแสดงต่อเขาแล้ว เขายังไม่เชื่อเรา เขายังมีความรักไปในเชิงราคะ ไปในเชิง ตัณหาแล้วเกิดความโลภความโกรธความหลงอยู่เต็มจิตวิญญาณของเขา เขาไม่มีความเมตตาซึ่งกันแล้วกันพระพุทธเจ้าตรัสกับพระอานนท์ว่า อานนท์เอ๋ย ช่างเขาเถิด นะตัดใจเลยช่วยไม่ได้ปล่อยมัน ช่างมันเถิดมันเป็นกรรมของมัน นะอานนท์เอ๋ยช่างเขาเถิด หน้าที่ของเธอโดยตรงและเร่งด่วนของเธอนั้นก็คือ ละความโลภความโกรธและความหลงของเธอให้น้อยลง นะ พระพุทธเจ้าเตือนพระอานนท์เลย นะเรื่องอื่นช่างมันเถอะเราช่วยมันไม่ได้ เราแสดงไปแล้วเราพูดไปแล้ว แต่ เราไม่มีอำนาจเราไม่มีศักยภาพมากมายนัก เราไม่ใช่ผู้นำ เราก็ได้ทำได้แค่นี้ นะแต่ถ้าเราเป็นผู้นำองค์กรระดับใหญ่ๆเรายังใช้อำนาจเข้ามาบังคับให้เขาทำในสิ่งที่ถูกต้องได้ แต่อันนี้เราบังคับเขาไม่ได้ เราพูดได้แค่ให้เกิดความศรัทธาเท่านั้น นะแต่ผู้มีอำนาจ มันใช้อำนาจบังคับ ไปในทางที่ผิด ก็กรรมของมัน นะกรรมของ สัตว์ที่จะต้องเป็นไป แต่หน้าที่โดยตรงของเรา เราจะต้องละความโลภความโกรธและความหลงของเรา ให้เบาบางลง ให้เหลือน้อยที่สุด นะและเราจะประสบกับความเยือกเย็นมากขึ้น เหมือนคนลดไข้ได้มากเท่าไหร่ ความสบายกาย ก็จะเกิดขึ้นมากเท่านั้น นะเพราะนั้นพระอาจารย์ก็ตัดใจเหมือนกันพูดไปแล้วไม่ฟังพระอาจารย์ก็ปฏิบัติ นะตื่นตั้งแต่ตีสามนั่งสมาธิภาวนา สวดมนต์พระปาติโมกข์นะกวาดวิหารลานเจดีย์ เย็นมาก็ นะ สวดมนต์ไหว้พระ แสดงธรรมไปตามหน้าที่ไปกวาดวิหารลานเจดีย์ไป นะแล้วก็เดินจงกรมไป ท่องหนังสือแต่งหนังสือนะอ่านหนังสือไปเรียนหนังสือไป ทำหน้าที่ไปให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ นะเพื่อที่จะ ให้ความโลภความโกรธความหลงของเราลดน้อยลงเรื่อยๆไป และในที่สุด เราก็สามารถที่จะ พัฒนาจิตวิญญาณของเราจากปุถุชนให้ไปสู่ความเป็นอริยชน ตั้งแต่เบื้องต้นไปถึงที่สุดได้ คือสามารถที่จะเข้าถึงความเป็นพระอรหันต์ได้ ในที่สุดแต่จะเมื่อไหร่นั้นมันเป็นสิทธิส่วนบุคคล ไม่สามารถที่จะบอกได้แม้ตัวข้าพเจ้าเองข้าพเจ้าก็บอกไม่ได้ว่าเมื่อไหร่จะบรรลุ นะแต่ที่รู้ๆคือมีแนวทางที่ถูกต้องให้ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติแล้วข้าปฏิข้าพเจ้าปฏิบัติแล้ว ในแนวทางที่ถูกต้อง ข้าพเจ้าไม่ไขว้เขวไปที่อื่นข้าพเจ้ามั่นใจว่าจะต้องถึงฝั่งอย่างแน่นอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งอริยมรรคมีองค์แปด โพธิปักษ์สามสิบเจ็ดประการอยู่ในมือข้าพเจ้าแล้วข้าพเจ้า ศึกษาอย่างชัดเจนแล้วข้าพเจ้าปฏิบัติไปเรื่อยๆสักวันหนึ่ง ก็ จะต้อง ประสบถึงจุดหมายปลายทางอย่างแน่นอน นะดังนั้นแล้ว พระอาจารย์ก็ได้แสดงพระธรรมเทศนา มาพอสมควรแก่เวลา นะจึงสรุปว่า นะวันนี้เป็นวันแห่งความรัก ความรัก ที่เกิดจากราคะตัณหานั้น มันมีด้วยกันทั้งนั้น แต่ขอให้อยู่ในขอบเขตของศีลห้า นะจะโลภก็อย่าไปเบียดเบียนคนอื่นเขาประกอบสัมมาอาชีพให้มันได้มานะ และความรักอีกประการหนึ่งคือความรักที่ ไม่อิงราคะ เป็นความรักที่บริสุทธิ์ ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้น ถ้า เราเจอใครเดือดร้อนพอที่จะช่วยได้เราก็ช่วยเขาไป ให้พ้นทุกข์ไม่ว่ามนุษย์ก็ดีสัตว์เดรัจฉานก็ดี เราสามารถช่วยเขาให้เกิดความพ้นทุกข์ได้เราก็มีความสุขนะ โบราณเขากล่าวไว้ว่า ให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว ให้สุขแก่ท่านสุขนั้นก็ถึงตัว นะอันนี้เป็นเรื่องจริงพระอาจารย์ช่วยเหลือใครพอเขาพ้นทุกข์พระอาจารย์ก็ปลื้มใจอิ่มใจ นะ ให้สมุนไพรรักษาโรคเขาเขาบอกโอ้ดีจังเลยนะใช้แล้วดีหายดีนะก็ยังชั่วเบาเลยโอ้ นะความสุขของเรามันปลื้มเกิดขึ้นในใจ นะอันนี้ก็ขอให้ ทุกคนทุกท่านจงมีความรัก แก่กันและกันความเอื้ออาทรแก่กันและกัน นะ มี นะ ปัญหาอะไรก็ นะให้เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน นะ อย่า ตัดสินปัญหาด้วยอารมณ์ใช้เหตุผลในการตัดสินปัญหา นะโลกใบนี้จะน่าอยู่อย่างมากเลยทีเดียว ดังนั้นพระอาจารย์ก็ขอ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญบารมีที่เราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมา ตั้งแต่อดีตกาลถึงปัจจุบันกาลทุกสิ่งทุกประการ จงรวมกันเป็นตบะเดชะเป็นพระปัจจัยนำส่งให้เราท่านทั้งหลายจงมีแต่ความร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีค้ำชูพระพุทธศาสนามีสัมมาทิฏฐิปฏิบัติตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าไป มีทานศีลภาวนาความกตัญญูกตเวทิตา ความเมตตาเอื้ออาทรซึ่งกันและกันเป็นต้น ขอให้ทุกคนทุกท่านเข้าถึงซึ่งมรรคผลนิพพาน ทั้งตัวเองและบริวารในเร็ววันนี้เทอญ นิพพานปัจจโยโหตุ ขอกราบนมัสการพระอาจารย์วัดชัยมงคลสัพพังลาน อู่ทองที่ได้ติดตามรับชมผมมาโดยตลอดนมัสการด้วยความเคารพครับ